สวัสดีค่ะ อะตอม นันนิชา ติพานิช และนี่คือ Better Me Better Life Podcast The Diary บันทึกของคนอยากพัฒนาตนเอง
เคยสังเกตไหมคะว่าบางคนเนี่ยเข้านอนแล้วก็ตื่นนอนในเวลาที่ไม่เหมือนกัน มันมีสาเหตุมาจากอะไร บางคนสามารถนอนได้ตั้งแต่หัวค่ำ บางคนต้องนอนดึกอะไรแบบนี้เนาะ หรือบางทีเราก็สามารถตื่นได้ตามเวลาอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องพึ่งนาฬิกาปลุกเลย หลังจากที่ตอมได้อ่านหนังสือ The Power of When นะคะ ก็ทำให้เข้าใจเรื่องจังหวะชีวภาพหรือว่านาฬิกาในร่างกายของเรามากขึ้นเยอะมากเลยนะคะ หลายคนเนี่ยอยากจะเข้านอนแต่หัวค่ำเนาะ แต่ทำยังไงตามมันก็ไม่หลับสักที หรือบางคนอยากจะนอนดึก แต่หาวตั้งแต่แบบ สองทุ่ม สามทุ่มแล้ว ใน EP นี้นะคะ ก็เลยจะมาชวนคุยเกี่ยวกับชั่วโมงปิดระบบก่อนเข้านอน ว่าเราเนี่ยควรจะทำยังไงบ้าง โดยแบ่งออกเป็นคล้ายๆกฎ 20 20 20 นะคะ เราเคยคุยกันว่ากฎ 20 20 20 เนี่ย เราคุยกันตอนตื่นนอนใช่ไหมคะ ว่าอาจจะมีการอ่านหนังสือนั่งสมาธิ หรือว่าจดบันทึกออกกำลังกาย เราอยู่ในโซนนั้น แต่วันนี้เรามาดูว่าแล้ว 20 20 20 ก่อนที่เราจะนอนน่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ทีนี้ <coughs> ขอย้อนมาที่เรื่องจังหวะชีวภาพภายในร่างกายของเราก่อนนะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นี่นะคะ ก็เป็นของสำนักพิมพ์วีเลิร์นเนาะ เขาก็ได้ พูดเกี่ยวกับเรื่องของ กฎการใช้เวลาของคน 4 แบบนะคะ ซึ่ง กฎ 4 แบบเนี้ยเขาแบ่ง ตาม เขาใช้สัตว์เป็นตัวแทนในการบ่งบอกชีวภาพของคนแต่ละประเภทนะคะ ซึ่งก็มี สัตว์ 4 ชนิดได้แก่โลมา สิงโต หมี แล้วก็หมาป่านะคะ คืออย่างโลมาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ คือนอนน้อย ไม่ได้จำเป็นต้องนอนเยอะนะคะ ส่วนสิงโตเนี่ยเป็นคนที่ต้องตื่นเช้า นอนหัวค่ำตื่นเช้า หมีเนี่ยจะเป็นลักษณะของบุคคลทั่วๆไป คือเหมือนเข้าออกตามเวลาเวลาแบบ ทำงานเนี่ย คือหมีเนี่ยจะอยู่ เป็นลักษณะของคนทั่วไป หมาป่าค่ะ คือนอนดึกเลย ดึกค่ำเลย แบบไม่ใช่ค่ำ ดึกแบบตีหนึ่งตีสองก็ยังไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือเขาแบ่งชีวภาพออกเป็นสัตว์4ประเภทนี้นะคะ ซึ่ง อันนี้ก็อาจจะไป ดูต่อในหนังสือก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีแบบทดสอบ BTQ ให้เราทำว่าตัวเราเนี่ยเข้าข่ายเป็นสัตว์ประเภทไหน นะคะ อย่างของตอมทำแล้วเนี่ยอยู่เข้าข่ายเป็นโลมานะคะ ก็คือ โลมาเนี่ย จะนอนไม่เยอะนะคะ คืออย่างน้อยๆ 6-7 ชั่วโมงนี่คือก็ถือว่าเต็มอิ่มแล้วสำหรับโลมา แล้วเขาก็ทำให้เราทลายความเชื่อว่า เราต้องนอนครบ 8 ชั่วโมงนะถึงจะสุขภาพดี หนังสือเล่มนี้ทำให้เราเปลี่ยนความคิดเพราะว่านาฬิกาและสารในร่างกายของเราอะค่ะแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของ พันธุกรรมที่เรามีมาตั้งแต่เกิดด้วยนะ ฮอร์โมนที่เรามีอยู่ในร่างกายเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เรามีจังหวะชีวภาพไม่เหมือนกัน เราจึงสังเกตได้ว่าบางคนเนี่ยทำงานได้ดีมากๆเลยในตอนเช้า ส่วนบางคนเนี่ยก็ทำงานได้ดีมากๆเลยในตอนเย็นนะคะ อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วทำให้เราแบบ กระจ่างเลยว่า ตัวเราเป็นลักษณะนี้เนาะคล้ายแบบนี้เนาะอะไรเงี้ย บางทีก็อาจจะมี งงๆนะบ้างว่าแบบเฮ้ย บางครั้งเราก็ดูเหมือนโลมาบางครั้งเราก็ดูเหมือนสิงโตอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือยังต้องหาคำตอบของตัวเองต่อไป แต่เขาก็ได้บอกเอาไว้แล้วค่ะว่า คือบางทีเนี่ย เราอาจจะเปลี่ยนได้ บางคนเนี่ยตอนสมัยวัยรุ่นเนี่ยเป็นสิงโต อาจจะเป็นหมาป่าก็ได้วัยรุ่นเนี่ยเป็นหมาป่า แล้วพอตอนทำงานเนี่ยก็เป็นสิงโต พอเริ่มมีครอบครัวกลายเป็นโลมา อะไรอย่างเงี้ย คือเขา ก็จะมีบอกไว้ว่าเราสามารถที่จะ เปลี่ยนได้ไปตามสถานการณ์นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะแทบฝืนตัวเองไม่ได้ เพราะมันคือชีวภาพที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันมีมาตั้งแต่เกิด ติดตัวเรามาอยู่แล้วเนาะ ทีนี้เขาก็วันนี้เราไม่ได้พูดถึงทั้งหมดนะคะ ของสัตว์แต่ละประเภท อันนี้เพื่อนๆอาจจะไป อ่านต่อในหนังสือก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องชั่วโมงปิดระบบก่อนเข้านอนกัน เพราะเราเคยพูดถึงเรื่องตอนตื่นนอนมาเยอะแล้ว แต่ก่อนนอนเนี่ยเรามักไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ว่าก่อนนอนเนี่ยเราควรจะทำอะไรนะคะ ดังนั้นใน EP นี้ก็เลยอยากจะ มาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องชั่วโมงปิดระบบ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของหนังสือ The Power of When นี้เหมือนกันนะคะ ในระหว่างชั่วโมงปิดระบบอะค่ะ ก็คือเขาได้บอกเอาไว้นะคะว่าให้เราต้องทำให้ตัวเองรู้สึกง่วง คือมันควรจะเป็นกิจกรรมที่เราคลามดาวทุกอย่างลงแล้วอะแล้วก็พร้อมที่จะเข้านอน ไม่อย่างนั้นเราจะรู้สึกตื่นตัวมันอยู่ตลอดเวลา และยิ่งถ้าเราอยู่ในจังหวะชีวภาพของสัตว์ประเภทต่างๆแล้วเนี่ยเราจะยิ่งรู้เลยว่าเฮ้ยเวลาไหนที่เราควรจะ ทำอะไรเนาะ ในชั่วโมงปิดระบบตรงนี้นะคะ เราควรที่จะทำให้ การควบคุมร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิหรือความดันโลหิตอะไรต่างๆสารต่างๆนะคะมันจะช่วยลดระดับ สิ่งตรงเนี้ยเพื่อให้เราพร้อมที่จะนอนมากยิ่งขึ้นทีนี้เราก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะ20 20 20เนี่ยออกเป็น3ส่วน20นาทีแรกทำอะไร20นาทีแรกค่ะเขาบอกว่าให้จัดการสิ่งต่างๆที่ต้องทำให้เสร็จนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะ นอนแล้วก็ยังคงคิดอยู่อันนั้นยังไม่ทำอันนี้ยังไม่ทำเราจะแบบคิดอยู่ใช่ไหมคะดังนั้นสิ่งที่เราสามารถทำได้ใน20นาทีนี้ก่อนเข้านอนสมมติคุณตั้งเป้าเอาไว้เนาะว่าเราจะนอน 4 ทุ่มดังนั้นชั่วโมงปิดระบบของคุณต้องเริ่มตั้งแต่ 3 ทุ่มละ 3 ทุ่มใน20นาทีแรกให้ทำอะไร20นาทีแรกเนี่ยก็คือจดค่ะสิ่งที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้นะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่ค้างคาแล้วก็ไม่นอนหลับแล้วก็คิดอ่ะเราจะพยายามคิดถึงมันเนาะแต่ว่า เรา จดมันไปก่อนมันจะทำให้เราลด สิ่งที่เราคิดอยู่ในหัวได้นะคะ จดสิ่งที่ทำแล้วอาจจะจดบันทึกประจำวันด้วยก็ได้ตรงนี้นะคะคือเราเจอเหตุการณ์อะไรมาตลอดทั้งวี่ทั้งวันเนาะเราอาจจะมีความเครียดสะสมแต่ถ้าเราได้ระบายโดยการจดบันทึกลงไปเนี่ยมันก็ทำให้เรา ผ่อนคลายจากเรื่องราวตรงนั้นได้มากตอมเองอันนี้คือส่วนตัวของตอมเองเลยนะคะตอมเป็นคนหนึ่งที่จดบันทึกแล้วหาย ไม่ 100% นะแต่ก็คือเบาบางลง อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าตัวเองเบาบางลงบางทีเจอเรื่องมาแล้วรู้สึกว่าโหแบบ ปวดหัวเลยนะแล้วยิ่งตัวส่วนตัวเนี่ยจะเป็นไมเกรนอยู่แล้วด้วยคือถ้ามีเรื่องอะไรเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะก็จะแบบปวดหัวจี๊ดปวดหัวจี๊ดตลอดดังนั้นเนี่ยช่วง ที่เรา จดบันทึกลงไปอะค่ะมันเหมือนแบบว่าเราได้ระบายเรื่องราวต่างๆลงไปในหนังสือเรียบร้อยแล้วมันก็หายไป มากกว่า 50% นะคะถึงมันจะยังไม่หมดก็ตามแต่มันก็ผ่อนคลายมากขึ้นแล้วเราก็พยายามที่จะหาอย่างอื่นทำอันนี้คือส่วนตัวของตนเองนะคะ อาจ ยังไม่หมดนะคะในช่วง20นาทีแรกนี้เราอาจจะจัดกระเป๋าบางคนสำหรับ คนที่เป็นนักเรียนนะคะก็อาจจะจัดกระเป๋าของตัวเองบางคนที่มีลูกแล้วก็อาจจะจัดกระเป๋านักเรียนเตรียมให้ลูกเตรียมอุปกรณ์ ที่จะใช้ในการทำงานของเราก็ได้นะคะในช่วงเวลานี้แล้วก็เตรียมอะไรก็ได้ที่จะช่วยให้เช้าวันพรุ่งนี้ผ่านไปอย่างราบรื่นเช่นเสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้าถุงเท้าที่แบบตื่นขึ้นมาเราจะสะดวกในวันพรุ่งนี้เนี่ยคือให้เตรียมใน20นาทีแรกนี้นะคะต่อมา20นาทีที่2ค่ะ ในส่วนนี้นะคะให้ทำกิจวัตรด้านสุขอนามัยในยามค่ำคืน เช่นการอาบน้ำแช่น้ำร้อนภายในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะแบบ หรี่ไฟลงให้มันแบบสลัวๆนะคะ นี่คือ ช่วงเวลาที่แบบสำคัญ เขาบอกว่าในช่วงก่อนนอนเนี่ยให้อาบน้ำอุ่น เนาะ เพราะน้ำอุ่นเนี่ยมันจะช่วยให้เราแบบผ่อนคลายนะคะ เส้นเลือดมันขยายตัวใช่ไหม มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ พร้อมที่จะนอนอ่ะ ผ่อนคลายได้ดีมากๆเลยน้ำอุ่นนะคะ ส่วนตอนเช้าเนี่ยเขาให้บอกว่าให้อาบน้ำเย็น เพราะว่ามันทำให้เราตื่นตัวกระปรี้กระเปร่านะคะ มันก็เป็นเรื่องที่ช่วยได้นะคะสำหรับใครที่เช้าๆมารู้สึกว่าเอ้ยง่วงเหงาหาวนอนเหลือเกิน อาบน้ำเย็นนี่ช่วยคุณได้เลยนะคะ แต่ตอนกลางคืนเนี่ยบางคนนอนยากไง ดังนั้นการนอนยิ่งนอนยากแล้วยิ่งไปอาบน้ำเย็นก็ยิ่งรู้สึกกระปรี้กระเปร่าเข้าไปใหญ่ใช่ไหม ดังนั้นให้อาบน้ำอุ่นนะคะ มันก็จะช่วยแบบเราผ่อนคลายเบาบางลง ช่วงเวลานี้ตอมเสริมอีกนิดนึงเราอาจจะแบบประทินผิวอะไรนะสำหรับผู้หญิงนะคะ อาจจะเพิ่มการประทินผิว มาร์กหน้าหรือทาครีมอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปด้วย เราอาบน้ำเราก็จะใช้เวลาประมาณนี้กันอยู่แล้วเนาะ 20 นาที ก็คือเป็นช่วง 20 นาทีที่2ที่เราจะทำในช่วงชั่วโมงปิดระบบนี้นะคะ มาส่วนที่3แล้วค่ะ ก็คือ 20 นาทีสุดท้าย นะคะ ให้ทำกิจกรรมผ่อนคลายนะคะ เช่น ยืดเส้นยืดสายเบาๆ หรือเล่นโยคะบนเตียงนะคะ อ่านหนังสือนะคะ อ่านนิตยสารหนังสือพิมพ์หรือหนังสืออะไรอย่างเงี้ย ที่แบบไม่ใช่หนังสือแนวแบบ ติดตามต่อนะ บางคนแบบชอบอ่านแบบดราม่าหรือฆาตกรรมหรือสืบสวนอะไรเงี้ย แล้วก็แบบโอ้โห พออ่านเสร็จยังค้างคาอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีผลอยู่เหมือนกันนะคะ คือมันก็อาจจะเก็บไปคิดทำให้เรานอนหลับไม่สนิทเข้าไปอีก อันนี้ก็ลองดูนะว่าเราจะหาหนังสือที่มันจะช่วยให้เราแบบผ่อนคลายหรือว่า ข่มตาหลับลงได้ง่ายขึ้นนะคะ ตอนว่าหนังสือเรียนช่วยได้นะ <laughs> บางคนบอกโอ้โหเจอหนังสือเรียนเนี่ยทีไรก็หลับทุกที อันนี้ช่วยได้เนาะ หรือว่าจะเป็นการพูดคุยเรื่องที่แบบไม่เคร่งเครียดกับ คนในครอบครัว หรือเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะ ใช้โทรศัพท์ได้แต่ว่า จำกัดให้อยู่ที่การโทรออกไปเท่านั้นนะคะ คือไม่แบบว่าคุยนานอะเพราะว่าจริงๆแล้วชั่วโมงปิดระบบเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับเครื่องมือสื่อสารเลยได้เป็นดีที่สุดนะคะ อันนี้อาจจะคุยกับปั๊มว่าเราให้เวลากับคนในครอบครัวดีกว่า ช่วงนี้ก็อาจจะคุยกับคนในครอบครัว หรือเขาก็แนะนำไว้ในหนังสือนะคะว่าเล่นเกม เกมกระดาน แบบเกมที่ แบบง่ายๆ ไม่ได้แบบว่าซีเรียสมาก หรือว่าต้องแบบเอาชนะคะคานแข่งขันกันมากเกินไป อันนั้นก็จะยิ่งทำให้เราไม่ได้หลับไม่ได้นอนสักทีนะคะ บางคนแบบโอ้โห มาเลยจ้ะล้อมวงแบบไปไกลเลยค่ะคราวนี้ไม่ใช่ไม่ได้นอนอย่างเดียวนะโต้รุ่งด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้ก็มันจะหนักเกินไปแต่ให้เล่นแบบ สบายๆนะคะเป็นเกมสบายๆอีกอันนึงที่ทำได้ก็คือทำสมาธิ ในช่วง20นาทีสุดท้ายเนี่ยค่ะเหมาะมากๆที่จะทำสมาธินะคะหรือว่าจะสวดมนต์สวดภาวนาตามศาสนาของคุณเองนะคะก็สามารถที่จะช่วยให้เราแบบผ่อนคลายเบาบางลงช่วงนี้ได้เนาะดังนั้น20นาที ทั้ง3ส่วนนี้ค่ะมันก็เป็นส่วนที่เราจะทำให้ชั่วโมงปิดระบบร่างกายของเราเนี่ยแหละให้พร้อมที่จะเข้านอนนะคะเราจะได้หลับเต็มอิ่ม ดังนั้นเราอาจจะลองตั้งเวลาของเราอะค่ะว่าเราต้องการนอนในเวลาไหน เราตั้งนาฬิกาปลุกของเราไว้เลยก็ได้บางคนบอกว่าเฮ้ยนาฬิกาปลุกจะปลุกเฉพาะตอนตื่นอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ค่ะปลุกตอนที่เราจะเข้านอนด้วยได้เป็นยิ่งดีเลยนะคะคือ สมมุติเราตั้งใจแล้วว่าเราจะเข้านอน 4 ทุ่ม 4 ทุ่มคือต้องหลับแล้วเงี้ย งั้น 3 ทุ่มเราต้องเตรียมตัวละชั่วโมงปิดระบบของเราต้องเริ่มที่ 3 ทุ่มละตั้งนาฬิกาปลุกไว้ที่ 3 ทุ่มเลยแล้วก็เริ่มที่20นาทีแรกเลยนะคะแบบนี้ค่ะเราทำบ่อยๆเราทำไปเรื่อยๆการปรับ การนอนของเรามันก็จะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะยิ่งบางคนบอกว่ามีเป้าหมายตั้งเป้าว่าอยากจะตื่นให้เร็วขึ้นในช่วงเช้าตื่นตี 5ตื่น 6 โมงเช้าหรืออะไรก็ตามแต่ บางคน ไม่สามารถที่จะตื่นได้เพราะอะไรเพราะว่าชั่วโมงการนอนของแต่ละคน ไม่เพียงพอและไม่เท่ากันย้ำไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น8ชั่วโมงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะดังนั้นบางคนแบบโอ้โหอยากข่มตาหลับมากเลยแต่มันไม่หลับสักทีอ่ะสุดท้ายก็ไปตื่นเช้าไม่ได้อยู่ดี ดังนั้นเราต้องลองวางแผนนะคะว่าถ้าเราอยากจะตื่นตี 5ตื่น 6 โมงเนี่ยเราควรจะนอน รอบหนึ่งเนี่ยของเราเนี่ยมันควรจะนอนกี่ชั่วโมงอย่างไรและเราควรจะนอน ในเวลาไหน นะคะอย่างถ้าสมมติตอมบอกว่าส่วนตัวตอมเองนอน 6-7 ชั่วโมงเท่านั้นตอมไม่ถึง8ชั่วโมงตอมสามารถที่จะนอนได้ในช่วงเวลานี้จนถึงเวลานี้นะคะซึ่งอาจจะสลับบ้างแต่จริงๆเขาบอกว่า เวลาเข้านอนหรือตื่นนอนเนี่ยควรที่จะทำให้มันสม่ำเสมอ ไม่ เว้นแม้แต่วันหยุดนะคะเพราะว่าถ้าเราแบบ ลากยาววันหยุดเนี่ยมันจะเสียสมดุลทางชีวภาพการนอนไปซะหมดนะคะแต่ก็ ผ่อนปลนได้นะคะแบบเป็น ลักษณะว่าอาจจะนอนได้อีกชั่วโมงนึงไม่เกินนี้นะต้องลุกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแต่จะไม่ลากยาวสมัยวัยรุ่นเนาะเราก็จะลากยาวแบบนู่นเลยค่ะ10 โมง 11 โมงอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยจะเป็นลักษณะเวลาของ ผู้ที่ อยู่ในกลุ่มชีวภาพแบบหมาป่า อันนี้แหละจะแบบนอนยาว เพราะว่าเขาใช้ช่วงเวลาในช่วงกลางคืนตอนดึกเนี่ยในการทำงานต่างๆของเขาทำให้เขาตื่นสายอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่ น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับเรื่องชีวภาพในร่างกายของเรานะคะ ในหนังสือเล่มนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องของการนอนการตื่นเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่มันมีในหลายๆเรื่อง ที่ เราควรจะทำในช่วงเวลาไหน ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการกิน การทำงานนะคะ ซึ่ง เขาก็ได้แยกให้เราแบบเป็น สัตว์ประเภทต่างๆ แล้วก็แยกสิ่งที่เราควรทำในแต่ละเรื่องตามชีวภาพของสัตว์ชนิดต่างๆ แต่ก็เข้าใจได้ว่าบางคนนะคะ ไม่สามารถที่จะทำได้ตามเป๊ะๆหรอกเนาะ ด้วยหน้าที่การงานหรือว่าการทำงานของเรา มันไม่สามารถที่จะทำตามที่เราต้องการได้ทั้งหมดนะคะ เพราะเรายังต้องเข้างานเวลานี้ เลิกงานเวลานี้ เร่งงานเวลานี้ คือเราแต่ให้เราได้เรียนรู้ตัวเราเอาไว้ ว่าเราจะทำงานตรงเนี้ยได้ดีในช่วงเวลาไหน เราควรจะกินในช่วงเวลาไหน นะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็มีคำตอบให้แล้วก็ตรงกับชีวภาพของแต่ละบุคคลได้อย่าง กระจ่างนะคะ โดยมีงานวิจัยรองรับแบบเยอะมากนะคะ ซึ่งน่าสนใจอยู่เหมือนกัน ถ้าใครสนใจที่จะอ่านหนังสือ The Power of When นะคะ ก็ไปติดตามได้ในหนังสือเล่มนี้ต่อเดี๋ยว ถ้าตอนนี้คือตอมเองก็ยังอ่านไม่จบยังเหลืออีกนิดนึงนะคะ ที่จะยังอ่านต่อแล้วก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่น่าเอามาพูดคุย เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้เดี๋ยวใน EP ต่อๆไปก็คงจะได้นำมาฝากกัน ถ้ามีเรื่องไหนที่น่าสนใจแล้วก็น่านำมาฝากคุณผู้ฟังอีกนะคะ หวังว่า EP นี้คงจะเป็นประโยชน์กับชั่วโมงปิดระบบก่อนเข้านอนที่สำคัญ พยายามลดแสงสีฟ้าก่อนเข้านอนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ